อ๋อตายละ อะไรเด้งก็ไม่รู้นี่ เอาละนะจ๊ะ ใครขอขึ้นอ่ะคือทำไมพี่ต้องมานั่งกดตอบรับอะไรเวลาคนขึ้นมาด้วยพี่งงมากพี่ก็ตั้งให้เราเป็นแอดมินแล้วนะ คือ TikTok มันเป็นไร ฮะ หนูว่าต้องสร้างไอ้ลูกหนูว่าสร้างไปเลย ไอ้ชื่ออะไร ABC ใช่ไหม ABC หนูไปหาที่สิงสถิตลูกเอ้ย ไปลูกหนูว่าเข้าช้าสุดละ ใครจะเล่นเกมก็จอยเข้ามาแล้วกันเนาะพี่ก็ หมดปัญญาแล้วว่ะ โอเค ดาเมองกรโอเค องกรโอเคโอเคองกรโอเค ใครเปิดเพลงวะ เข้าใจพี่ไหมลูก คือที่พี่พูดพี่หวังดีนะหนู ไอริเน็ตเป็นไร คูเปอร์ถ้าได้ยินเสียงพี่เดินมาหาพี่หน่อย คูเปอร์ เพราะว่าพี่งงมากเลยเนี่ยขึ้นมาอ๋อแสดงว่าได้ยินพี่งงมากอีคนเข้ามาเนี่ยคือเงียบกันเลยเงียบหมดเลยคิดว่าเน็ตเป็นไรปะวะอ๋อโอเคอ่ะโอเคหนูกลับไปฐานหนูได้ไป มันไม่ได้ยินน่ะแล้วไอรินเนี่ยมันค้างอะไร ฮะ อู้
คือแบบเวลาเราเล่นเกมแล้วทีนี้มัน TikTok มันจะแบบตัดไปให้เราเองเลยอะ พี่บูอยู่สีอะไรอะ
พี่ตอนนี้พี่อยู่สีเหลืองลูกหนูมาเลยหนูพี่แนะนำเอ้ยพี่อยู่สีฟ้า หนูเดินหาบ้านสีฟ้าลูก อันสีฟ้าเร็วๆ
สีฟ้า ไม่เห็นพี่เลยอะ
อันนั้นแหละบ้านพี่แต่ว่าพี่อะสร้างพี่สร้างร่วม แต่พี่จะเดินไปบ้านนั้นแต่ว่าตอนนี้
หนู
พี่ให้คนหนึ่งอ่ะไปอยู่ก่อน
สร้างบ้านของตัวเองแล้วอะ
เริ่มร่างเลยลูก อย่าช้าลูกเพราะว่า ถ้าพี่สร้างเสร็จแล้วพี่ได้อาวุธแล้วพี่จะตามล่าคนพี่จะตามฆ่าพวกหนูหมดเลย เพราะงั้นพี่เตือนพวกหนู
ไม่พี่อย่ามาฆ่าหนู
ฮะ หนูหมายถึงอะไรลูก
พี่อย่ามาฆ่าหนู
ตอนนี้พี่กำลังสร้างอยู่เร็วๆหนูเร็วๆลูกเร็วๆถ้าหนูช้าหนูจะอด เดี๋ยวพี่เดินไปหาเร็วๆ
ไม่ แล้วรู้สึกว่า จบ
หนูปิดเสียงเกมเลยลูกเสียงเกมหนูดังมากเลย เสียงเกมหนูดังมากลูกเอ้ย เออ นะ โหเสียงเกมหนูดังมากเลยหนูปิดเสียงค่ะลูกเอ้ย
โอเคหนูปิดให้ โทรตอนนี้โทรศัพท์หนูเล็ก โอ้โอ้โอ้ my god เลื่อนอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ดีนะพี่หนูสร้างจอเล็ก
อ่า เฮ้ยใครมันเข้ามาบ้านพี่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทอเตะมันดิเอามีดฟันมัน อะไรมายุ่งกับร้านคนอื่นอ่ะ หนูเออหนูปิดเสียงเกมไปนะหนูจะเปิดไมค์เพราะว่าพี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยเสียงเกมอ่ะ หนูอย่าช้าลูกเร็วๆหนูรีบสร้างกูไม่ไหวละ เออมันเข้ามาบ้านกูไม่ได้ละนี่แหละ มันยังเข้าได้อยู่ทุกคน
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินจ้ะ
เสียงเกม
ได้ยินจ้ะ
พี่ได้ยินโอ้ my god
ถูก
โอ้ย โอ้ยมันเลื่อนไม่ได้อะไรพี่โอ้ย แล้วใครมาฟันหนูเนี่ยมีคนสับอีกเลย ไม่
ใครมาฟันเดี๋ยวพี่จัดการให้
คนใส่ชุดสีดำชื่อเออะไรสักอย่าง
รีบสร้างพี่ถึงบอกให้เรารีบสร้างไงเพราะว่าแต่มันจะมีแบบพวกปั่นน่ะพวกก่อกวนน่ะพวกก่อกวนโจรกรรมอ่ะ มันจะมาปั่นพี่ก็ไม่ยอมอ่ะพี่ก็ต้องจัดการพวกมันก่อน หัวใจไม่รู้พี่ก็ไม่ยอมเพราะว่าพี่ก็หน้าตาดีอยู่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
ต้องปิดเสียงเกมเดี๋ยวนี้แหละ
ใช่
โอ้แล้วโทรศัพท์หนูว่ามันแหลกแล้วหนูจะ ทุบแม่งเลย
เย็นไว้นะลูกนะ
จะทนไม่ไหวแล้วโอ๊ยแล้วใครก็มากวนก็ไม่รู้เนี่ยตบแม่งเลยเนี่ย
หนูรีบสร้างลูกหนูรีบสร้างพี่แนะนำเนาะ ถ้าน้องคูเปอร์ได้ยินกระโดดหน่อยกระโดดน้องคูเปอร์กระโดดสิได้ยินเสียงพี่เปล่า น้องคูเปอร์อุ้ยชิบหายน้องคูเปอร์ไม่ได้ยินฉันแล้วว่ะ น้องคู
พี่ได้ยินเสียงเกมหนูไหม
ได้ยินหรอก ปล้นเงินอีน้องคูเปอร์ไม่ได้บ่อยเหมือนกัน
ได้ยินหรือไม่ได้ยินเนี่ย
ได้ยินโลก
หนูปิดแล้วนะเนี่ย
หนูปิดใช่ไหมเดี๋ยวเอางี้
ยังได้ยินไหม
ไม่ได้ยินละ
โอเค พอหนูปิดละ อุจจาระอะ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีคนมาบ้าน ออกไป ออกไป อย่า อย่ากวนอย่ากวนออกไปอยู่นี้นะ
ว้าย ว้าย
โอ้ยคนสี
ว้ายมีคนมากวนส้น มีคนมากวนส้น
โอ้ยออกไป โอ้ยมากวนทำไมอ่ะ เราไม่ได้ไปทำอะไรให้เธอสักหน่อย
รีบสร้างสิหนูรีบสร้างกำแพงมันจะกระโดดขึ้นมาไม่ได้ ก็อีน้องคูเปอร์มันน้องหนูไม่สร้างกับกำแพงอ่ะเนี้ย หนูสร้างกำแพงสิลูก ไม่งั้นมันก็ปีนเข้าบ้านเรามาสิโอ๊ย
หนูกำลังสร้างอยู่ค่ะ พี่อย่าเพิ่งรีบนะ
ชิบหายได้ไหม ว้าย
เอาเพื่อนบ้านหนูเอง
สร้างเอาอาวุธเร็ว สร้างอาวุธเร็วๆ เดี๋ยวมันจะมาบึ้มบ้านเราไม่ได้ละ โอ้หนูก็ไม่สร้างอะไรฝั่งหนูเลยหนูสร้างหน่อยสิลูก หนูสร้างกำแพงก่อนไม่ให้มันเข้ามาได้หนูอย่าเพิ่งไปสร้างแบบ นี่ ได้แล้วได้ดาบแล้วนี่มาเอา ฟันแม่งเลยถ้ามันมานี่ ฟันน้องได้ไหมเนี่ย
พี่ก็จะ
แต่พี่ลองฟันน้องก่อนว่ามันเจ็บไหม ฟันกันเองไม่เจ็บเดี๋ยวไปหยิบดาบมาสิ เออเร็วๆ
หนูไปปล้นด่าบ้านพี่ได้ไหม
มา
เฮ้ยออกไป พี่อ๋อบ้านพี่หลังใหญ่ๆที่มีหลังคา
นี่เอาระเบิดแตงโมไปเร็ว นี่เอาไปยิงใส่
เอาหนูไม่สามารถเข้าบ้านพี่ได้เพราะพี่สร้างเลเซอร์แล้วอะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ปิดให้ลูก
โอ้แต่หนูแหลกมากเลยอะหนูกำลังเดินค่ะพี่
มาเร็วมาเร็ว
ไหนอะ เอามันฟันหนู
อีคูเปอร์ฟันนะสิ เนี่ยด่ามันเลยมาอยู่ในไลฟ์เนี่ยคูเปอร์เนี่ยไปฆ่ากูทำไมลูก บอกมัน
เอาอย่า มันไม่คนอย่างนี้ อย่าเราเป็นคนดีอย่า <laughs> มันจะเอาดาบมาฟันหนูเอามันนิสัยไม่ดี ไหนอะ
นี่ เอาไปแก้แค้น เอาไปแก้แค้นเอาหมดเลยลูกเอาไปเลยไปเดี๋ยวเราไปแก้แค้นกัน
เอาหมดเลยได้ไหม มันอยู่ตรงเนี้ยไอเนี่ยแหละที่มันทำหนูอะ
ไป เอาโก้ไปเลยไปแก้แค้นเลยใครมาบึ้มบ้านที่ตรงไหนนี่เนี่ย มึงเจอกูแน่
ไอเนี่ย
มึงเจอกูแน่ อีนี่ใช่ไหม
พี่เข้ามาเลยหนูไม่ได้สร้างเลเซอร์เลย
อีนี่ใช่ไหม อีนี่อีนี่ อีนี่
ฆ่ามันเลยพี่ฆ่ามันเลย
ฆ่ามันเลย โดนแน่
ชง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 
เออไปไป
เฮ้ยพี่ฟันหนูพี่ฟันหนู
เออไม่เป็นไรหรอกไปแก้แค้นต่อเร็ว มึงกล้ามาตีไทยได้ไงกูไม่ยอม
พี่ให้หนูสร้างบ้านก่อน พี่
มึงเจอกูแน่
ให้หนูสร้างบ้านก่อนพี่อย่าเพิ่งไป
พี่ไม่รอแล้วลูกพี่จะต้องไปแก้แค้นมึงเจอแน่มึงเจอแน่
เอาพี่ไปเลยไม่เป็นไรหนูอยู่คนเดียวได้
มึงมาสิ เก่งจริงต่อมาอุ้ยมันมีปืนมึง มันมีปืน
เอาพี่อย่ากลัวมันพี่เป็นตัวแม่นะ
มึงมา เป็นไงล่ะ มึงทำไม
โอ้เสียงหัวเราะแบบคือแบบชายแท้มากเลยพี่
พี่เป็นผู้ชายนะครับ มา มาเลยมาเลยมาโดนกูโดนกู
เกมนี้มันสนุกจังเลย
โดนกูอีช็อกโกแลต มึงโดนแน่
เกมนี้สนุกมาก
มึงมา ยิงสิ อุ้ยทำไมกูเจ็บวะ ทุกคนเถอะว้ายมันจะตายแล้วมึงมันจะตายแล้ว ว้ายเจ็บเจ็บเจ็บ ทุกคนกลับฐานค่ะ ทุกคนกลับฐานค่ะดิฉันจะไม่ยอมตายนะคะ ดิฉันเป็นสตรองหนีกลับฐานแล้วลูก กลับฐานลูกตายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อน ล็อกบ้านก่อน แหมจะมายิงกูฝันไปเถอะ ดิฉันไม่ยอมหรอกจ้าดิฉันบอกเลยจะไม่ยอมแน่ๆดิฉันไม่ยอมแน่ๆ มีชั้นสองแล้วโว้ย มา นี่ สร้างอันนี้สร้างหญ้าหน้าบ้าน เฮ้ย ดีโอ้ยเมื่อกี้เข้าห้องน้ำเกือบโดนแล้วไง เกือบโดนแล้วไง ใครวะ
พี่ถ้าพี่เข้าห้องน้ำอะพี่ปิดไมค์ด้วยนะ
อ๋อได้ลูก ว้าย มึงเจอกูมึงเจอกูแน่ มึงฆ่ากูใช่ไหมได้ เดี๋ยวมึงเจอกู
คนของบ้านพี่ได้ไหม
แน่จริงมาแน่จริงมา7 ปีต่อมามาดิมาดิเก่งนักเหรอ อีช็อกโกแลตช็อกโกแลตกูรู้มึงเล่นโทรศัพท์ เป็นไงล่ะสมหน้าโอ๊ย
พี่ทำหนู
มึงฆ่ากู E A B C D E F G มึงโดนแก้แค้นตายแน่
อ๋อ พี่หนูเอง
หนูฆ่าพี่ทำไม ฮะ กูจะฆ่ามันเนี่ยมึงมาฆ่ากูใช่ไหมได้เดี๋ยวแกนนี้ต้องชำระ
ขอโทษ
ไม่ต้องให้พี่ฆ่ากลับเลย เร็วๆ แค่นี้ แค้น
อ่ะพี่บูตายได้ไง
เพราะว่าพี่ขี้เกียจเดินกลับบ้านก็เลยตายกลับนี่แหละ
เฮ้ยมันมีคนมาบุกบ้านเฮ้ยเฮ้ยบ้านพี่อะ
ก็บอกว่าให้สร้างบ้านให้สร้างบ้านก็ไม่สนใจสร้างโอ้ย
ไม่เพื่อนพี่อะหนูกำลังสร้างอยู่แล้วทีนี้เพื่อนพี่มันมา
ก็หนูมาฆ่าพี่อะมันก็แค้นไง
หนูแค้นกลับได้ไหม
แค้นกลับหนูก็ต้องหาวิธีมาแก้แค้นนั่นเองพี่ไม่ช่วยเพราะว่าเราอยู่คนละเราอยู่คนละหลัง
หนูต้องสร้างประตูก่อน 1,500เลยเหรอจ๊ะ ฉันยังไม่สนใจอะไรฉันต้องสร้างประตูก่อนเดี๋ยวมีคนมาบุกบ้านฉัน
เฮ้ย ใครมาบุกบ้านกู
โอเคจ้ะสร้างเสร็จแล้ว ต่อไปก็สร้างฐานต่อ ทำอะไรก็ได้ต่อไป ทำอะไรอ่ะ
นี่ติดตั้งโลโก้ไปเลย
ชั้นสอง โอเค เดี๋ยวต้องสร้างชั้นสองแบบ
น้องคูเปอร์อยู่ไหมลูกน้องคูเปอร์
น่าจะไม่อยู่แล้วแหละตรงเนี้ย
เดี๋ยวคุยกับน้องคูเปอร์ก่อนน้องคูเปอร์จ๋า ถ้าน้องคูเปอร์อยู่ลงมาหาพี่ชั้นล่าง
ไม่มีใครอยู่ในไลฟ์เลยมีแต่หนูกับพี่เนี่ย
มีสิ ก็เนี่ยชื่อคูเปอร์มันยังขึ้นอยู่เลย
พี่เปิดบ้านให้หนูหน่อยสิ เอามันฆ่าหนู เอาเราจะไปเอาอาวุธบ้านพี่อ่ะ ไม่ อย่ามาทำ
ก็ไปเอาสิเปิดประตูให้แล้วเดี๋ยวพี่ขอจัดการอีพวกเวรนี่ก่อน
ไม่เพื่อนพี่อะมันทำ
มา มา
เนี่ย
มา
คิดจะทำ
มา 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 ว้ายว้าย เป็นไงล่ะ
เอา
สม
พี่บอกไอ้คนที่ถือแตงโมอ่ะบอกอย่าฆ่าหนู
ไม่หนูต้องพิมพ์เอาในเกมลูกเพราะว่าน้องคูเปอร์เขาอยู่ในเกมแล้วลูก
เอามันฆ่าหนูเยอะไม่กอด
เพราะว่าเมื่อกี้มันเห็นหนูฆ่าพี่ไง หนูต้องพิมพ์บอกมาในเกมเพราะว่าพี่บอกมันไม่ได้เพราะมันไม่ได้อยู่ในไลฟ์ หนูพิมพ์มาในแชทเลยว่าอย่าฆ่าเราฉันเป็นคนดีอะไรวะ
ไม่เป็นไรอยู่บ้านตัวเองก็ได้
อยู่บ้านตัวเองแล้วก็สร้างอาวุธของตัวเองไม่ต้องไปขอใคร
นี่หนูมีอาวุธสีน้ำเงิน
เอามาฆ่าเลย เอาเนี่ยเอามาฆ่ามันกลับเลยเนี่ย
หนูแค้น
มาเร็วมากลับมาแก้แค้นเร็ว
มีปืนอะไรสักอย่างไม่รู้อะ
นี่
ปืนไปทำหล่มบ้านพี่นี่
มาสิ ได้ยินเหรอ
พี่ออก
ถ้าได้ยินกระโดดสองครั้ง
พี่ออกมาพี่
ถ้าได้ยินกระโดดสองครั้งหน่อย เฮ้ยฆ่ามัน ฆ่ามันมัน อ้าว มันจะเอากระปืนมาถล่มเรา
อย่ายุ่งกับเราเราเป็นคนดี
อย่ามายุ่ง
เอา
หนูต้องโฟกัสกับการสร้างบ้านหนูก่อนหนูจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
พี่ออกมา
ไว้อะไรอ่ะอะไรอ่ะฮะอะไรอ่ะ ว้า
พี่มันมีคนเข้าไลฟ์มา
ใครมาน้องรักเหรอน้องรัก
จ้าแม่
มาเล่นกันลูกมาเข้ามาลูกเข้าตามแม่มา
หนูหาชื่อแม่ไม่เจอ
โอ้เดี๋ยวกูพิมพ์ให้เอาแป๊บนึง เอาชื่อนี้ชื่อนี้
<laughs> โอเค
ว้าย ตายแล้วมีคนมาบุกบ้านเราเราจะยอมไหมน้องมินิบอลบล็อกอาร์ตไม่ยอมหรอกเจอกู เจอกูอีห่า มาเจอกูซะหน่อย มาเจอกูซะหน่อย เอาดาบฟันหีมันมาดาบฟันหีมัน มาดาบฟันหีมันลูก อ่าฮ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 ่า ฮ่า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 สมน้ำหน้า อย่ามาแหย่มคือแถวเนี้ยพี่ใหญ่สุดอีหนู พี่บอกพี่ใหญ่สุด
ตอนนี้บ้านหนูติดหรูมาก พี่บิวลองมาดูบ้านหนูสิ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่โดนฆ่าพี่รู้นะเราจะทำอะไร
ขอ
ฮะ
กดเข้า ไอ้นี่แล้ว
หนูกดเข้ามาในเกมแล้วยัง
ยังไม่รับหนูเลย
อ้าวงั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่กดออก อะไรคูเปอร์ อะไรหนู
หนูเกือบตายเพราะแบบพี่ คนที่อยู่กับพี่อ่ะ
รอแป๊บนึงนะลูกนะ โอ้โหไปชั้น3แล้วเว้ย เฮ้ยมัน เดี๋ยว เฮ้ยมันสร้างไวจังวะ
ไม่มีคนอยู่กับหนูอะหนูจะปลอดภัยได้อย่างไร
นี่รักไปอยู่บ้านเดียวกับมันไป รักไปอยู่บ้านฟ้า
บ้านฟ้าอ๋อเห็นแล้วเห็น
รักออกรักออกแล้วเข้าใหม่ลูกรักออกแล้วเข้าใหม่แล้วก็ไปอยู่บ้านฟ้าลูกจะได้อยู่กับไอ้น้องน่ารำคาญอ่ะ
เอ้า
กำลังมา
อ่า
พี่ครับ
ครับ
พี่เปลี่ยนชื่อใน Roblox เปล่าทำไมผมไม่เห็นพี่เลยอะ
พี่ย้ายแอคครับ
บ้านฟ้านะ
พี่เปลี่ยนแอคเล่นเลยครับพี่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อครับ
นี่ใช่บ้านนี้ปะ
ว้าย มึงอะไรกู ว้ายมันค่อยเกินอ่ะ
เข้าไปเลยเข้ามาตรงนี้เลย เข้ามาแล้วก็เหยียบศูนย์อะ เหยียบศูนย์อะที่มันให้เหยียบอะ
มึงมามึงเก่งจริงมา
เหยียบแล้วมาเก็บเงินตรงนี้มาเก็บเงิน
สมหน้าอีแก่บ้าน้ำลาย แหมจะมาตีฉัน
เก็บเงินเก็บเงิน แล้วก็มันถ้ามันขึ้นสีเขียวมันขึ้นตรงนี้มันขึ้นตรงนี้ นี่มาเหยียบตรงนี้เออ แล้วก็รอไปเก็บมาเอาอาวุธมาเอาอาวุธเดี๋ยวเอาให้ นี่เดินตามมานะ เดินมา เดินมาตรงนี้ เดินมา นี่เอาทั้งสามอันเลยเดิน เดินแบบนี้
ค่ะค่ะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
น่าให้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่เดินไปเลย วันนี้อย่าพาไปหมู่บ้านคนดัง อย่าเดินตามสีแดงนะอย่าเดินตาม อันนี้มานี่นี่
อุ้ยอุ้ยอย่าฆ่ากู อย่าฆ่ากู อย่าฆ่ากู เอ้า
รัก
มันฆ่า
ปก
จัดการมัน
ว้าวมีดาวกระจายเสร็จกูเลยทีนี้ เรียบร้อย
แล้วไปทำงานของตัวเองเซ
เอ้า อย่าเข้ามาในเขตบ้านฉัน
เฮ้ยอย่าไปทำเรา เราไม่ได้ทำอะไรให้นายเลย
เธออย่าเพิ่งออกจากบ้านอย่าเพิ่งออกจากบ้าน
นี่มาทำทางเข้าก่อน
แป๊บนึงนะ เปล่า
ว่า อะไรครับปั้น นี่มาเอาอาวุธอย่าหาไปทำอะไรข้างบน มาเร็ว อาวุธล่ะ เดินไปเอา มานี่เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา ว่า